ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านเข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับ เหรียญทั้งสี่เหรียญนะครับสี่เหรียญนี้ จะธรรมดาหรือเปล่านะครับหรือว่าไม่ธรรมดานะครับซึ่งแต่ละเหรียญนั้นก็จะมีความพิเศษที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งวันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านรับข้อมูลกันได้ในคลิปนี้นะครับและส่วน ข้อมูลการติดต่อสื่อสารนะครับของช่องกาก้าพารวยนะครับก็จะขึ้นให้เป็น คำบรรยายใต้คลิปนะครับก็อาจจะขึ้นให้เป็นช่วงๆนะดูได้กันในคลิปนั่นเองนะครับ ก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับ กาก้าเองนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังแรงใจนะครับได้ทำคลิปดีๆแล้วก็สรรหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ในคลิปต่อๆไปนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะครับเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากช่องกาก้าพารวยนะครับส่วนคลิปหน้ากาก้าจะนำเอา เงินตรานะครับตั้งแต่ สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนๆที่เป็นที่นิยมในการเก็บสะสมนะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอานะครับจะทำข้อมูลออกมาให้ทุกๆท่านได้รับข้อมูลกันนะครับ ท่านใดที่มีการสะสมเงินตรา รุ่นเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นผดด้วงนะครับเงินเฟืองเงินอัดเบี้ยบ่อนต่างๆนะครับ เดี๋ยวกาก้าพารวยจะทำข้อมูลเอามาฝากทุกๆท่านนะครับส่วนวันนี้เราก็รับข้อมูลกับทั้งสี่เหรียญนะครับซึ่งเราก็จะไปที่เหรียญสิบบาทก่อนนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนั่นเองนะครับด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือพ่อหลวงส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณนะครับเหรียญสิบบาทนั้นด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะครับก็จะต่างที่ปีพศและก็ความพิเศษต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นั่นเองนะครับ ที่หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านนั้นติดต่อสอบถามกันเยอะแยะมากมายนะครับและก็หลายๆท่านนั้นมีการเก็บสะสมกับเหรียญ ชนิดราคาสิบบาทหมุนเวียนนะครับเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องดีสำหรับ การสะสมเหรียญหรือว่าเงินตราต่างๆนะครับ ก็จะเป็นกำลังทุนทรัพย์ให้เราในวันข้างหน้านะครับการสะสมก็ขอให้คิดเสียว่าเป็นการออมเงินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ การออมเงินหรือว่าการสะสมนะครับ ก็จะมีจุดมุ่งหมายของแต่ละท่านนั้นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางท่านก็สะสมเหรียญหรือว่าธนบัตรนั้นเพื่อการเก็งกำไรนะครับแต่ก็ต้องขอฝากไว้หน่อยนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ เหรียญแต่ละรุ่นนั้นบางรุ่นมีราคาสูงนะครับ การปลอมแปลงการกระทำขึ้นมานั้นง่ายมากนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับในการซื้อขายกันนะครับ ส่วนเหรียญที่ปกตินะครับ เหรียญปกตินั้นก็อยากจะฝากให้ ดูลวดลายต่างๆที่มีความสวยงามนะครับ จะทำให้เหรียญของเรานั้นมีราคามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ สภาพของเหรียญรุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การมองเห็นนั่นเองนะครับ ลวดลายต่างๆที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับ ปี สามหก นะครับ ผลิตออกมา สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าการผลิตนั้นก็ยัง อยู่ในระดับที่ถือว่าน้อยนะครับ การผลิต แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องจะเก็บสะสมนะครับ ก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับ วันนี้ราคาอาจจะไม่สูงนะครับ ในเหรียญที่ปกติ แต่วันข้างหน้านั้นไม่แน่นะครับ เหรียญแบบนี้จะทำให้ เป็นความต้องการของนักสะสมในวันข้างหน้านะครับ เหรียญนี้นะครับ มียอดผลิตประมาณ สิบ กว่าล้านนะครับ และก็ราคาที่ประเมิน ยู เอ็น ซี นั้น ก็ไม่ใช่ย่อยเลยทีเดียวนะครับ ต่อเหรียญนั้นตกไป ยู เอ็น ซี นั้น สองร้อย บาทต่อเหรียญเลยทีเดียวนะครับ อ่า นั่นก็คือเหรียญ ยู เอ็น ซี ของปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ความพิเศษต่างๆนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ยังเห็นได้เยอะในรูปแบบที่เป็นเนื้อเกินนะครับ ส่วนอีกเหรียญถัดไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีความน่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับ หลายๆท่านนั้นก็สอบถามเข้ามาเยอะแยะนะครับ กับลักษณะของความผิดปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านพระเศียรนะครับ ด้านพระบรมรูป หรือว่าด้านพระปรางนะครับ ด้านหลังนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญนี้ไม่ได้มี ความผิดปกติแบบนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่เรารับซื้อในราคาที่สูงเลยทีเดียวนะครับ กับเหรียญแบบนี้นะครับ อ่า ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ราคาสูงนะครับ ตัวราคาสูงก็คือจะจะเป็น เหรียญแบบนี้นั่นเองนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีเนื้อทองเหลืองกับนิกเกิลนั้นจะขยับออกมาครับ ที่เราเรียกกันว่ารู้กันในชื่อ เหรียญไส้แตกนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ การวัดจากขอบมาถึงขอบสันตัวนี้นะครับ ขอบทองเหลือง ที่จดกับนิกเกิลนะครับ มาถึงสันขอบทองเหลืองนะครับ ให้ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้เรารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ฟังชัดๆนะครับ เหรียญไส้แตกนะครับ ท่านที่มีเหรียญไส้แตกให้วัดจากตรงขอบนิกเกิลนะครับ ตรงที่มันจดกับเนื้อทองเหลืองนะครับ มาถึงขอบทองเหลืองตรงที่มันเป็นสันตรงนี้นะครับอ่า ก็จะให้ได้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นราคานั้นก็จะสูงขึ้นตามนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ส่วนที่ต่ำกว่าก็ขึ้นอยู่กับปีพศนะครับ ปีพศที่มียอดการผลิตที่น้อย และก็ราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี นั้น สูงหรือต่ำนะครับ ก็จะแยกกันออกไปนะครับอ่าตัวนี้เป็นเหรียญไส้แตกนะครับ ส่วนวงขอบนะครับ ตัวนี้ก็ถือได้ว่า มีความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นขอบซ้อนนั่นเองนะครับ เสียดายมากเลยกับตรงนี้นะครับ กับเหรียญของปีนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ เราก็จะเห็นเป็นเนื้อ อ่าตัวเนื้อทองเหลืองกับเนื้อนิกเกิลนั้นนะครับ ก็จะห่างกันเพียงนิดนึงนะครับ ส่วนด้านหน้านั้นถือว่าเยอะนะครับ สองมิลเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นก็ประมาณหนึ่งมิลนะครับ และก็จะมีขอบซ้อนนะครับ ขอบซ้อนขึ้นตรงนี้นะครับ ถือได้ว่าสวยงามเลยทีเดียวกับปี ห้าหนึ่ง นะครับ อ่า นี่ก็คือความพิเศษนะครับ ลักษณะการดูนะครับ อ่า ก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ในเหรียญไส้แตกนะครับ ก็อยากจะให้วัดดูนะครับ วัดดูระยะห่างของ นิกเกิลกับขอบทองเหลืองนะครับ ให้ได้ หนึ่งจุดห้า มิลขึ้นไปนะครับ ท่านจะได้ราคาที่สูงนะครับ เหรียญปี ห้าหนึ่ง นี้นะครับ พบได้เยอะกับเหรียญไส้แตกและก็ขอบซ้อนนะครับ พี่น้อง อ่า ก็อยากจะฝากให้ตรวจสอบนะครับ ดูให้หน่อยนะครับ ว่าเหรียญ แบบนี้นะครับ จะทำให้เหรียญนั้นมีราคาที่สูงขึ้น ส่วนอีกเหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับ เราไปแล้ว อ่า อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้นะครับ ถือได้ว่า มีความสวยงามนะครับ ถึง ถึงแม้จะมีลวดลายที่ โดนกดโดนทับไปนะครับ แต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีคนนิยมสะสมเยอะมากเลยทีเดียวกับเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ส่วนหลายๆท่านนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เหรียญของปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ท่านที่มีการสะสมนะครับ การซื้อขายในระบบนักสะสมนะครับ หลายๆท่านนั้น อ่า ก็มีลู่ทางในการซื้อขายกันนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีเหรียญใช้ช่องทางในการซื้อขายนะครับ ในระบบออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ การเล่น Facebook นั้นก็เล่นให้เกิดประโยชน์ก็มีเยอะนะครับ มีประโยชน์เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ Facebook เนื่องจากว่า อ่า การเข้าถึงนั้นได้ มากเลยทีเดียวนะครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ใน Facebook นะครับ การโพสต์ Facebook ให้เกิดประโยชน์นะครับ ท่านที่ต้องการนะครับ ท่านที่ต้องการเขาก็จะเห็นในระบบออนไลน์มากขึ้นนะครับ อ่า นี่ก็คือเหรียญ หนึ่ง บาทปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ด้านขอบนี้ก็จะเป็นขอบซ้อนนะครับ ขอบซ้อนปั๊มซ้อนนั่นเองนะครับ อ่า เหรียญปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ จะให้มีราคานั้นนะครับ แบบนี้ยังถือว่าไม่มีราคานะครับ ส่วนที่มีราคาก็เราต้องดูที่พระเศียรนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับ แบบนี้ไม่ใช่พระเศียรเล็กนะครับ อ่า ท่านที่มีเหรียญ หนึ่ง บาทรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นพระเศียรลักษณะแบบนี้ไม่ใช่นะครับ อ่า พระเศียรเล็กก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวที่ทำให้เหรียญมีราคาและมีความต้องการในการซื้อขายนั้นสูงเลยทีเดียวนะครับ เหรียญ หนึ่ง บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ พระเศียรเล็ก อ่า ยู เอ็น ซี นะครับ เขาประเมินเอาไว้หลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ พระเศียรเล็กนะครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ นั่นก็คือเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ ของปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองนะครับ อ่า วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ตัวที่มีราคาก็คือเหรียญพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็คือเหรียญ หนึ่ง บาทปี สองห้า นะครับ และอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีราคานะครับ เหรียญนี้เช่นเดียวกันนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นขอบซ้อนนะครับ ขอบซ้อนหรือว่าเหรียญไส้แตกนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี สี่เก้า นะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงแม้ว่าราคาการประเมินของเขานะครับ จะอยู่เพียงแค่ หกสิบ บาทนะครับ แต่ท่านมีเหรียญไส้แตกนะครับ แบบนี้และก็ระยะห่างขอบนั้นตามที่กาก้าพารวยแจ้งเอาไว้นะครับ จะทำให้เหรียญนั้นมีราคาแตะหลักพันนะครับ แตะหลักพันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีลักษณะที่เยอะขึ้นนะครับ มีระยะห่างนั้นมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า กว่าๆหกนะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ตัวนี้ก็กาก้ารับมาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เหรียญไส้แตกของปีนี้ ปี สี่เก้า นะครับ ราคานะครับ ราคาของเหรียญ ก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับรับข้อมูลแต่ละช่องดูกันให้ละเอียดนะครับอ่าดูกันให้ละเอียดและก็ แบบไหนนะครับที่แต่ละช่องนั้นต้องการนะครับอ่ากาก้าก็เคยฝากไว้ในหลายๆคลิปนะครับในการรับข้อมูลนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับส่วนช่องทางนะครับช่องทางการค้าขายนะครับการซื้อขายการแลกเปลี่ยนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเรามี Facebook นะครับ คนที่เล่น Facebook นั้นถือได้ว่า เยอะมากนะครับเยอะมากและก็คนเล่นพระเล่นเหรียญต่างๆนะครับก็ใช้ Facebook นะครับเป็นประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับอ่าเราก็ถ่ายภาพนะครับให้ชัดเจนนะครับให้ชัดเจนแต่ต้องระวังนะครับการโอนเงินนะครับ ระวังเรื่องการโอนเงินนะครับบางท่านนั้นถูกหลอกนะครับถูกหลอกให้โอนเงินแต่ของนั้นไม่ได้รับนะครับเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าแต่หลายๆท่านนะครับกาก้าก็โดนมา สองถึงสาม ครั้งด้วยกันนะครับการโอนเงินก่อนนะครับเพื่อต้องการเหรียญแบบที่บอกนะครับอ่าอันนี้ ก็เป็นความผิดพลาดของกาก้าเองนะครับอ่าที่ โอนเงินก่อนนะครับที่โอนเงินก่อนก็เป็น จำนวนเงินที่ไม่มากนะครับแต่ก็ความรู้สึกของเรานั้นก็ ไม่ดีนะครับไม่ดีดังนั้นกาก้าจึงต้องขอฝากเตือนพี่ๆน้องๆนะครับที่จะซื้อขายเหรียญกันแบบโอนเงินก่อนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้รับเหรียญก่อนนะครับรับสินค้าก่อนนั่นเองนะครับถึงทำการโอนเงินนะครับอ่านี่ก็คือแต่นะครับ แต่ ทั้งสองฝ่ายต้องมีความบริสุทธิ์ใจนะครับต่อกันมีความซื่อสัตย์ต่อกันนะครับต้องฝากพี่ๆน้องๆนะครับความซื่อสัตย์นั้นมันซื้อขายกันได้ยาวนานนะครับอยู่ด้วยกันได้แบบยาวนานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกันนั้นนะครับ มันก็ซื้อขายกันได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับอันนี้ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับเอาละนะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอฝาก ข้อมูลเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ